วันนี้นะครับจะมาพูดถึง Bitcoin นะครับที่มีปัจจัยอะไรบ้างที่อาจจะส่งผลให้มันพัมหรือว่าเป็น bull run อย่างแข็งแกร่งแข็งแรงหลังจากนี้นะครับรวมถึงมีเรื่องที่ไม่ดีนิดหนึ่งนะครับนะสำหรับกลุ่มมีมต่างๆโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมขอพาไปดูที่ดาวโจนส์สักนิดหนึ่งนะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้หรือว่าเมื่อคืนนี้นะครับพุ่งไปแตะๆสี่หมื่นนะถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับหรือว่าเป็นจุด all time high นั่นแหละนะแต่ก็โอเคตอนนี้เริ่ม drop ลงมาเนาะหรือว่าโดนตบลงมานะครับ แต่ก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีที่ไปแตะๆสี่หมื่นแล้วนะครับก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในตอนตอนนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเพื่อนๆนะเพราะว่า ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาพัมขึ้นมา ซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาพัมขึ้นมาก็คงจะหนีไปไม่พ้นในเรื่องของนักลงทุนที่มองไปในการลดดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตนั่นเองนะครับนะซึ่งก็ถือว่าตัวเลข ซี พี ไอ ที่ออกมาในช่วงก่อนหน้านี้ตัวเลขใช้ได้เพื่อนๆนะอยู่ที่ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับคาดการณ์ อยู่ที่ สามจุดสี่ นะครับคือตรงตามคาดการณ์นั่นแหละนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อยู่ที่ สามจุดห้า นะครับถือว่าตัวเลขค่อนข้างสวยแล้วก็ถ้าเราดูเนาะก็เป็นเทรนด์ที่ยังดีอยู่นะครับคือยังเป็นขาลงนั่นแหละนะครับเราลงมาจาก เก้าจุดหนึ่ง นะเพื่อนๆถือว่าเป็นตัวเลขที่ หาโหดมากนะครับนะ เก้าจุดหนึ่ง นะครับลงมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะลงไปมากกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับนะก็ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดสี่ นะครับซึ่งทางลุงเนี่ย บอกว่าอยากจะได้สองนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะถึงเมื่อไหร่นะครับนะคงจะไม่มีใครตอบได้นะครับถ้าเราดูนะครับสำหรับ inflation rate เนี่ยกับราคา Bitcoin นะครับราคา Bitcoin คือเส้นสีส้มๆนะ ตัว ซี พี ไอ เนี่ยคือเส้นสีขาวๆตรงนี้นะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันเนาะจะสังเกตได้เลยนะฮะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ซี พี ไอ นะครับมัน drop ลงมาชันๆแบบนี้หรือว่าร่วงลงมาหนักๆเนี่ยหรือว่าเงินเฟ้อลงมาแรงๆเนี่ยจากอันนี้นะ สองจุดห้า ลงมาเหลือแบบ ศูนย์ จุดกว่าอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนๆเกิดสิ่งมหัศจรรย์นะฮะเกิดสิ่งมหัศจรรย์คือ Bitcoin พัมขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูตอนช่วงตอนปี สองพันสิบสี่ Inflation เพื่อนๆจาก สองเปอร์เซ็นต์ นะลงมาเหลือแบบ ศูนย์ จุดกว่านะลงมาแบบชันเลยนะ หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนๆ Bitcoin pump to the moon นะครับ ก็รอบนี้เรายังไม่เห็นเหตุการณ์แบบนั้นแล้วกันพูดกันตามตรงนะฮะ เรายังไม่เห็นว่า inflation มันจะลงจาก สามจุดสี่ ลงมาเหลือ หนึ่ง จุดกว่าหรือว่า ศูนย์ จุดกว่าอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ต้องรอลุ้นนะว่ามันจะลงมาแบบนี้หรือเปล่าซึ่งถ้าลงมาแบบนี้จริงๆอาจจะเป็นขาขึ้นแบบเต็มข้อของ Bitcoin ก็เป็นไปได้นะครับนะก็ถือว่าตอนนี้เราก็โอเคแหละอาจจะมีการลดลงมาของ inflation ที่ ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ผมคิดว่าเราก็ยังอยู่ในเทรนด์ที่ดีดีกว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อนๆแล้วก็ถ้าเราดูราคา Bitcoin กับดาวโจนส์นะครับเมื่อกี้นี้เราแตะดาวโจนส์ไปนะว่าแตะสี่หมื่นนะนะก็ถือว่าถ้า ดาวโจนส์ขึ้นไปจริงๆเพื่อนๆหรือว่าถ้าดาวโจนส์เป็นขาขึ้นหลังจากนี้จริงๆ เหมือนกับในช่วงตอนปี สองพันยี่สิบ ที่ดาวโจนส์เป็นขาขึ้น break all time high ได้ปุ๊บ ก็มักที่จะเป็นสิ่งที่ดีแล้วกันสำหรับ Bitcoin นะครับ อันนี้คือในช่วงก่อนหน้านี้นะ รวมถึงตอนปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ช่วงปลายปลายปีเพื่อนๆ ดาวโจนส์ก็ break all time high เพื่อนๆ พุ่งจาก สามหมื่นเจ็ดพัน ขึ้นมานะครับ พอดาวโจนส์ all time high ได้เมื่อไหร่ Bitcoin ก็พัมเลยเพื่อนๆ รอบนี้ดาวโจนส์กำลังแตะๆ all time high อีกรอบหนึ่ง Bitcoin เตรียมจะไปหรือเปล่านะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยแล้วกันที่มากันรัวๆในช่วงช่วงนี้นะครับรวมถึงอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ น่าจะสำคัญอันดับต้นๆเลยแหละนะครับนะก็คือ Grayscale นะครับนะที่ก่อนหน้านี้มีแรงเทขายมาเสมอมาอยู่แล้วนะครับ Grayscale นี่เทยับยับเลยนะ แต่ดูเหมือนว่า Grayscale เริ่มกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในช่วงจุดนี้ถ้าเราดูวันที่ สิบหก นะ Grayscale ซื้ออีก สี่จุดหก ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะแต่ดีมากๆแล้วที่ไม่มีการขายเพื่อนๆถ้าเราดูนะช่วงก่อนนี้คือขายมาโดยเสมอมานะฮะติดลบมาโดยเสมอมา แต่หลังๆมานี้ชักเริ่มมีบวกบ้างบางส่วน ชักเริ่มมีบวกบ้างบางส่วน ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่แรงกดดันจาก Grayscale เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆ ในตอนตอนนี้นะครับเท่านั้นจะไม่พอนะครับ ถ้าเราดูข้อมูลจากทาง Cointelegraph นะครับ Money Supply เอ็ม ทู นะครับ ตอนนี้ถือว่าอยู่ในจุดที่น่าลุ้นมากๆเพื่อนๆนะหรือว่าเม็ดเงินต่างๆ ในระบบ โลกในขณะนี้นะฮะที่ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ หรือว่าเป็น สิ่งที่อาจจะเป็นเชื้อเพลิงสำหรับ bull run ในครั้งนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับข้อมูลจากทางคุณเจมี่คูดนะครับเป็นหัวหน้านักวิเคราะห์นะครับที่ทาง Real Vision นะฮะได้พูดถึงนะฮะว่า Bitcoin นะครับนะ Bull Cycle เนี่ยมี correlation ค่อนข้างสูงเพื่อนๆกับในเรื่องของตัว global เอ็ม ทู นะครับนะหรือว่า money supply นั่นแหละหรือว่าสภาพคล่องในโลกนั่นแหละนะครับถือว่าเข้าใจได้อยู่แล้วนะถ้าสภาพคล่องเยอะก็มีโอกาสที่จะทำให้ Bitcoin พัมเช่นเดียวกันหรือว่า asset เสี่ยงต่างๆ หุ้น tech ต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะพัมจากตัว เอ็ม ทู ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับ correlation ตัว global money supply นะครับ ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะ จะสังเกตได้เลยว่าเส้นสีขาวๆตรงนี้คือสภาพคล่องในโลกนะฮะ ขึ้นขึ้นลงลงเนาะขึ้นขึ้นลงลงโอเคแหละ ช่วง bear market ที่ผ่านมามันลงยับเลยนะฮะ หลังจากนี้กำลังจะกลับขึ้นมาหรือเปล่านะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่ มีลุ้นเหมือนกันเพื่อนๆนะ ก็ต้องรอดูรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ถ้ามันกลับขึ้นมาเนี่ยบิตคอยก็มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปเหมือนกันนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีในเรื่องของ Dollar Index นะครับ หรือว่า ดิกซี่ นะฮะ ที่ตอนนี้ อยู่ใน Key Level เหมือนกันเพื่อนๆ หรือว่าอยู่ในจุดที่แบบจะจ่อจะหลุดเหมือนกันนะครับ ในตอนตอนนี้นะครับนะ ก็ถือว่ากำลังจะลงมาหรือเปล่า ถ้าเราดูในเรื่องของ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตอนนี้เริ่มบีบตัวเล็กๆ และใน Time Frame Day นะ ซึ่งถ้า การบีบตัวในรอบนี้แล้วเราคิดถูกเนี่ยหมายความว่า บีบตัวลงนะอันนี้คือบีบตัวลงนะฮะเหมือนอย่างช่วงก่อนอันนี้บีบตัวลงถ้ามันลงมาเนี่ยและถ้ารอบนี้ถ้าบีบตัวลงมาและถ้ามันลงจริงๆเนี่ยมีโอกาสที่จะหลุดเลยเช่นเดียวกันนะครับนะถือว่าต้องรอลุ้นเนาะว่าจะเป็นยังไงนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ ดี เอ็กซ์ วาย หรือว่าความแข็งของเงินดอลลาร์มัน drop ลงมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพัมนั่นแหละนะครับนะหรือว่า Bitcoin ก็มักที่จะพัมขึ้นมาหลังจากนั้นนะครับถ้าเราดูนะ Bitcoin เอ่อ dump ลงมานะครับเมื่อ ดี เอ็กซ์ วาย สูงขึ้น ดี เอ็กซ์ วาย คือชาร์ตแท่งเทียนตรงนี้นะเส้นสีฟ้าอ่อนตรงนี้คือ Bitcoin นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ ดี เอ็กซ์ วาย pump Bitcoin dump นะครับหรือว่า bear market ที่ผ่านมานี่แหละนะ Dixie นะฮะขึ้นจาก เก้าสิบสอง ขึ้นไปเป็น หนึ่งร้อยสิบ แบบเพื่อนๆ โอ้โห parabolic move ขึ้นมาเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็น parabolic curve แบบนี้เลยนะเออพอหลุดปุ๊บก็โอเคลงนะครับ พอลงปุ๊บเป็นไงฮะ Bitcoin ก็พัมนะครับนะซึ่งมันจะสวนทางกันเสมอๆอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าเราดูอย่างที่บอกว่ามันกำลังเตรียมจะ cross ลงมาหรือเปล่านะครับถ้ามัน cross ลงมาเป็นไปได้ไหมบิตคอยก็จะกลับขึ้นไปหลังจากนี้นะครับทีนี้จะไปดูที่กราฟบิตคอยกันบ้างนะครับขอพาไปดูที่ชาร์ตสามวันกันก่อนแล้วกันนะครับก็ทำในเรื่องของตัว Hidden Bullish Divergence นะครับเรียกได้ว่าราคาเนี่ยยก low สูงขึ้นเนาะแต่ อาร์ เอส ไอ เนี่ยทำ low ใหม่นะครับนะก็เลยได้ว่าทำความขัดแย้งกันนะครับของราคาแล้วก็ oscillator อย่าง อาร์ เอส ไอ ในขณะนี้นะครับนะแล้วก็ถ้าเราดูชาร์ตสอง อ่า สามวันนะตอนนี้ เอ็ม เอ ซี ดี กำลังบีบตัวเตรียมจะ cross หรือเปล่านะครับน่าสนใจเหมือนกันนะถ้า cross ขึ้นมาก็น่าจะฟินๆนะครับเพื่อนๆถ้าเราดูการบีบตัวรอบที่ผ่านมา Bitcoin นะครับพัมจาก สี่หมื่นสามพัน ขึ้นไป เจ็ดหมื่น เพื่อนๆอันนี้คือในรอบที่ผ่านมานะรอบนี้ถ้า cross อีกรอบหนึ่ง จะไปเท่าไหร่นะครับนะก็แน่ต้องรอลุ้นนะฮะรวมถึงนะครับถ้าเราดูชาร์ต day กันบ้างนะครับ อาร์ เอส ไอ ในขณะนี้เบรกเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆเบรกเรียบร้อยแล้วก็ลงมา retest เรียบร้อยแล้วเตรียมจะไปหรือเปล่านะครับถ้าเราดูก่อนในนี้ อาร์ เอส ไอ ชาร์ต day นะเบรกขึ้นมาราคาเนี่ยก็ขึ้นไปนะครับจาก สี่หมื่น ไปเป็น เจ็ดหมื่น นั่นแหละนะเป็นแบบนี้สองรอบแล้วนะครับหลังจากที่ อาร์ เอส ไอ เบรกเส้นกดนะก็จะต้องรอดูว่ารอบนี้เบรกเส้นกดแล้วจะไปต่อหรือเปล่าแต่ถือว่าเรา ไม่ได้แย่อะไรนะครับหมายถึงว่าราคาเนี่ยมันเบรกขึ้นมานะไม่ใช่ว่าจะเป็น false break หรือว่าไม่ใช่ว่าราคามันจะกลับลงมาต่ำกว่าแนวที่มันเบรกนะคือเบรกแล้วมัน pull back ย่อแล้วไปต่อเนี่ยถือว่าเรายังมาถูกทางอยู่ในตอนนี้นะถือว่าวันนี้ที่มันแดงๆมันเนี่ยก็เป็นการย่อที่แบบไม่ได้แย่อะไรนะเพื่อนๆนะลงมานิดนึงนะครับลงมาจากแบบ หกหมื่นหกพัน ลงมา หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย แค่แบบ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ก็โอเคเอาคอยอาจจะลงเยอะนิดนึงนะเพราะว่าเอาคอยมันพัมมาแรงนะฮะแต่ยังไงแล้ว Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรยังดูหล่อๆมากๆอยู่ในตอนตอนนี้นะครับทีนี้จะไปดูที่มีมสักนิดหนึ่งนะครับนะล่าสุดทาง GameStop นะครับราคาลงมาอยู่พอสมควรนะเพื่อนๆถือว่าคนชักเริ่ม กลัวหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันพัมขึ้นมาแรงเนาะก็มีแรงเทขายเนี่ยค่อนข้างเยอะในตอนตอนนี้นะครับนะก็ได้ส่งผลให้มีมต่างๆตอนนี้อาการไม่ค่อยจะดีนะเพราะว่า GameStop ที่เป็นพี่ใหญ่ตัวตั้งตัวตีที่พัมขึ้นมาเนี่ย เริ่มลงนะครับนะถ้าเราดูราคา GameStop นะครับก็ถือว่าลงมาหนักใช้ได้เลยในณขณะนี้นะครับจากจุด peak เนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเพื่อนๆแปดสิบนะลงมาตอนนี้ ยี่สิบเจ็ด นะครับนะลงมาโหดจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเราดูราคาในณขณะนี้โอเคแหละเมื่อวานนี้นึกว่าลงมาปิด gap แล้วจะกลับขึ้นไปนะครับเรียกได้ว่าเหมือนจะไม่กลับขึ้นไปนะครับเหมือนอยากจะลงมาปิด gap อันนี้เลยหรือเปล่านะครับถ้าลงมาปิด gap ก็คือจะลงไปถึง สิบแปด เลยนะหรือว่าลงมาได้อีกเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโหดเหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆก็กำลังดูแบบว่าทำในเรื่องของ Head and Shoulder นะครับนะก็ถือว่าน่ากลัวอยู่พอสมควรแต่ถ้ามันลงมาปิด gap เนี่ยผมว่าก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ เตรียมโหลดของหรือเปล่านะครับแล้วค่อยกลับขึ้นไปแบบนี้นะซึ่งถ้า จี เอ็ม อี หรือว่า GameStop กลับมา จับจ้องเหรียญมีมาไว้ดีแล้วกันนะครับโอเควันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับหากใครเป็นสายเทรดอยู่แล้วนะครับอย่าลืมเข้าไปรับเนื้อหาพิเศษต่างๆกราฟพิเศษต่างๆเราจะได้ไม่พลาดกราฟสวยๆนะครับมันจะแจ้งเตือนเข้ามาในมือถือใน Discord นะลองเข้าไปดูกันได้นะครับในห้องแบ่งปันกราฟด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับนะแล้วก็อย่าลืมเข้าไปที่เว็บไซต์ crypto dog dot news slash member นะครับสามารถได้เข้าไปคำนวณไซส์ในการเทรดต่างๆเราจะได้ไม่ overtrade กันนั่นเองนะครับรวมถึงเทคนิคในการเทรดต่างๆสามารถที่จะเข้าไปดูใน Discord แล้วก็ในเว็บไซต์ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพียงทำตามขั้นตอนต่างๆในกลุ่มได้เลยนะครับวิธีการเข้ากลุ่มก็ง่ายมากเลยนะครับกดเข้าไปใน Discord หรือว่าจะทักมาใน ไลน์ ในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ